อยู่ฟัง จี จียี่สิบสาม เป็นแถวมันจะมีฟังเดียว
จักบาทก่อน
สองร้อยเจ็ดสิบ
มีผักซื้ออยู่
มันอยากอยากลองไอ้กินกล้วยของหมกม่วง
ไอ้สตรอเบอรี่อ่ะจีซีเนาะ
เนี่ย
สตรอเบอรี่จี
อันโตมันนั่น
เออ
อืม
อาบน้ำบ่อยเปียว
มี
ฮะ
มีเกลืองสงสัย บักม่วง กินบักม่วง
อืมพอไปจ่อย
สีม่วง ว้า
อืม
ว้า
อืม
เออไปเที่ยววัดไปเที่ยววัด
เออเปียวเคยทากับเปียวเปียวคนหลาย
ไปเที่ยววัด บ่
หลายอยู่หลายบ่วันอาทิตย์คนหลาย สิอาบน้ำทำใจอยู่หนาว
อืม เล่นน้ำลายแล้ว เนาะ มันคือตัวอีหลีเด้ เนาะ
อืม
ตัวน้อย ใช้ยิ้มหวานเนาะ ยิ้มหวานเนาะ ยิ้มไหนเนาะ ยิ้มไหน ยิ้มคือโตบ้าง ยิ้ม เนาะ เนาะ ให้ยิ้มคือโตมันคืออีหลีเด้ยิ้มอะไรยิ้ม ฮะ เออ เฮ็ดเองเลย อืม
อืมคือจมให้เขา
จม จมนี่คือโตบ่คือเด้เนาะ แม่นบ่ กินบ่นี่แกงหน่อไม้
ใส่หมูบ่
แกงหน่อไม้
ใจหมู
หมูสามชั้น
เออ
แกงหน่อไม้แอะ
ไม่พลาดหรอกค่ะ
แกงหน่อไม้
ดูคนแกงด้วย
กินบ่
หมู อันนี้แกงบ่
เออ
บอสซื้อเขา
แกงกินแกงหน่อไม้บ่ เออ
หมูเป็นออนอยู่
เดี๋ยวแกงหน่อไม้ ไม่ใช่หมูสามชั้น
อยู่ อยู่บ้านอ๋ออยู่บ้านเขาใส่หมูสับไหมสับละเอียดเลย
ฮะ แกงแกงหน่อไม้ใส่หมู โอ้ กินเป็นอยู่บ่ อืม
อืม
ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวเบิ่งนุ่มพร้อม
ใส่หมูใส่เนื้อ ใส่หมูใส่เนื้อ เออ
เออ
ใส่เอาหมูใส่เนื้อ เอาหมูบ่ ฮะ
อุ๊ย
อิหยังวะ อิหยังวะ เอาหยัง หืม เอาหยัง เว้านำติล่ะไอ้นี่คนเบิงคนเบิงหลายๆเว้านำ สวัสดีค่ะ เออหนูน้องมิ้น คนร้อยเอ็ด <laughs> หนูมินตราร้อยเอ็ดจ้า อืม เออร้อยเอ็ด เออ ติดตามน้ำเด้อ เออ
อืม
กดไลค์กดแชร์ เออของเพลงให้ฟัง เออ
อืม
เอาของเพลงอย่าง ฮะ เออ อันนี้หวานใช่ไหม เออ
เบ่งขี่บ่
สุดแน่เลยบ่
เบ่งขี่บ่
ฮะ อันยิ้มยิ้มหวานนะ
ฮะ
ยิ้มหวานทักทายแฟนๆนะ
เขาบอกกันว่าเขาเป็นผี
เออ เออ เขาบอกว่าอยากอยากออกเสียงมาแล้ว
อืม
โอ้
อืม
มันก็ยาวแท้ เอา
หลานหมอลำเนาะ
ไอ้สอนเพชรบ่ เมื่อเปาวลี เปาวลีบ่
เช็ดน้ำลายให้แน่น้ำลายย้อย
เออไม่ห้องเปาวลี เปาวลีสาวสุพรรณ เนาะ เออให้ว่าเลย เออ
อืม
เปาวลีสาวสุพรรณ โอ้เสียงยาวเลย เนี่ย
หลานหมอลำเนาะ
เปาวลี
เจ็บคอลูก
เว้ย <laughs> มีอันขางคือแหงอีตัว ต่อตา เอา
เจ็บคอบ่อยู่นี่
เอาเพลงเอาเพลงไหม เดี๋ยวนะครับมันกดไลค์กดแชร์อยู่ เอาแล้ว
เจ็บคอบ่ ฮะ
แต่ง